กำลังจะทำ darkness แล้ว ยังไม่ได้สอนเนมอยู่นะ นี่การล่าเลมอยู่ โนโรฟิส ไปสอนเนมกันเถอะ9 8 5 4 3 2 1ประมาณตรงนี้ กับดัก 20,000 ทหารทั้งหมด 100,000 วิจัยอินเตอร์เน็ตรีพอร์ตเพื่อเข้าโบสถ์เพิ่มเติม 3 2 1กำลังเดินทาง โอ้โหกองกำลังเซเว่นเอบนโจมตีอย่างแน่ชัด โอ้โห กองกำลังแข็งแกร่งไปอยู่มากเลย เสียงรถอยู่นี่นะ โอเคไม่เป็นไร มันเบามาก จุดหมายปลายทางคือไปรับแม่นง โอมกำลังจะทำ เนี่ยเหลืออยู่ตรงนี้เลย อันนี้ เดี๋ยวเจอภาพหน้านะ บอลนะ ไม่ใช่บอลเชิญยิ้มนะ เหลือ1 นาที ที่จะต่อสู้ครั้งนี้ ทีมที่ประกอบนี้มี 7 8 9 Ball Youbody3 ทำ1 2 3 ป๊อกกี้28โกวันโจและคังฟ้า มีกองทัพประมาณอย่างนี้ 1 รอยัลการ์ด อยู่ประมาณ 37,560 คน 2 ทีมสไนเปอร์ อยู่ประมาณ 44,071 นาย Royal Cavalry 56,331 นาย Fire Target อยู่ประมาณ 16,370 เครื่อง 7.5% ครับชูเตอร์อยู่ประมาณ 27,586อยู่ประมาณแค่นี้กำลังใกล้แล้วโอ้โห กองทัพประมาณแค่นี้เลย ให้ไปโจมตี darkness เนี่ย เรียบร้อย
Leave none alive.
กำแพงแตกแล้ว
You're dead.
โยยติด
Another
Fight!
Freeze!
Ah, kids these days.
ตายไม่เหลือชิ้นดี
Kneel or die.
ครั้งหนึ่ง
Justice is here. Nowhere to hide.
การต่อสู้ครั้งนี้เป็นหน้าเลือดเดียวกันเลย โอ้โห
Justice is here.
เราทำอยู่ประมาณแค่นี้ไปโจมตีdarkness สบาย
Kids these days.
โอ้โหตายไม่เหลือซาก
A glorious victory.
โอ้ย ว้าว ผลปรากฏว่า ชนะเรียบร้อยได้รางวัลเลย พันธมิตร 7X9 บอไปโจมตี นี่คือดัก ประมาณแบบนี้ รอดชีวิตสุดคนแต่ว่าเหลือ 16,119 กับดัก ตอนนี้ถูกทำลายไปเรียบร้อย โอ้โห แค่นี้แหละ โอ้โห เดี๋ยวไปรักษาก่อน ไม่ไหวแล้ว โอเค เดี๋ยวโอเค ฮึบ เธอ น่าจะฝึกหรือเปล่า โอ้โห กำลังกลับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย่กลับไปเรียบร้อยแล้ว ทหารยังอยู่ปกติอยู่ โอ้โหว้าว เดี๋ยวเพียงพอแค่นี้ ต้องป้อมทหารก่อน ป้อมทหารก่อน ไปอัพโหลด YouTube ขอจบ เพียงไว้แค่นี้ทุกสอง เจอกันแล้ว บาย